สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ รุ่นคลาสสิกนะครับ รุ่นคลาสสิกนะครับ เปลี่ยนกล่องแล้วนะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ จะเป็นกล่องรุ่น US Originator นะครับ ทางญี่ปุ่นเปลี่ยนมาให้นะครับ วัสดุนะครับจะเป็นผ้า canvas แบบหนานะครับ โลโก้นะครับ โลโก้จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำตัวนูนขึ้นมานะครับ ปั๊ม Converse นะครับ เหมือนคล้ายๆ70 เลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นการ pre ญี่ปุ่นนะครับ 30 วันนะครับ ขอบผ้านะครับ ผมทำ YouTube เอาไว้ให้แล้วนะ ว่าแตกต่างกับแบบแตกต่างกันในไทยแบบไหนนะครับ ลองไปดูใน YouTube นะครับ ป้ายนะครับ ป้ายจะเป็นป้ายยางสีดำนะครับ ป้ายจะไม่เหมือนกับบ้านเราด้วยนะครับ ก็แล้วก็ฟอนต์ตัวอักษร Converse จะเป็นตัวเก่า original นะครับ ทุกอย่างคือ original หมดเลยนะครับ ทรงวัสดุสวยนะครับนี่บ้านเรานะครับ บ้านเราก็นานๆจะผลิตทีหนึ่งนะครับ โลโก้ไม่เหมือนกันนะครับ ผ้าคนละเบอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ @krn นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาทุกรุ่นเลยนะครับ pre-order 30 วันครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ